วันนี้จะพามาชมครับสำหรับนี่เลยรถ Adventure โคตรบึกบึนครับ อย่างรถถังเลย ถังขนาดใหญ่ สามสิบ ลิตร ขนาดนี้บอกเลยเราอยู่กับ BMW R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ ครับ ความน่าสนใจจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันครับ นี่คือรถมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานครับที่หลายคนหมายปองครับว่าสักครั้งเราจะมี BMW จี เอส ไว้ในบ้าน แต่นี่ครับคือเจ้า จี เอส เอ ครับ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย GS Adventure นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการครับ เรียกสั้นๆก็คือ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ รถคันนี้ครับได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดครับเพื่อยกระดับการขับขี่ในการเดินทางไกลมากยิ่งขึ้น บนพาหนะสองล้อคันนี้ครับให้มีความเหนือระดับมากยิ่งขึ้นล้ำไปอีกขั้นครับ ตัวรถครับยังคงไว้ด้วยเครื่องยนต์บ็อกเซอร์สองสูบที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวครับยังเป็นขุมพลังหลักที่ขับเคลื่อนเจ้า จี เอส เอ คันนี้ครับโดยเจ้ารหัส อาร์ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยก่อนหน้านี้นะมีมาในรุ่น อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยรูปทรงรูปลักษณ์ของเจ้า อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส จะมีความเพียวกว่าบางกว่ากระทัดรัดกว่าครับแต่ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ เนี่ยตัวรถบอกเลยว่ามีความบึกบึนใหญ่มากยิ่งขึ้นครับตัวรถยังวางด้วยระบบขับเคลื่อนครับเพลาลูกเบี้ยวแบบใหม่ขุมพลังให้สมรรถนะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลวัตต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับพร้อมแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่ทรงพลังที่สุดจากสายการผลิตของ BMW เลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าด้วยระบบใหม่ครับที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาครับเรามารู้จักกับเจ้าระบบ Automate Shift Assist ครับหรือเรียกย่อสั้นๆว่าระบบ เอ เอส เอ ครับที่ติดตั้งมาให้ครับแล้วก็ในรถยังได้ระบบการสะเทือนที่ออกแบบใหม่ในรุ่นนี้ครับแน่นอนว่าตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นบรรทุกหนักขึ้นช่วงล่างก็ถูกออกแบบให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ BMW R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ ครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สี่ โหมดครับซึ่งเพิ่มจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่มี สาม โหมดด้วยกันนะแล้วรูปลักษณ์ของตัวรถครับอย่างที่คุณเห็นเลยว่าถังน้ำมันเนี่ยอลูมิเนียมขนาด สามสิบ ลิตรครับที่เปิดให้คนใครเห็นก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยนี่มันถังอะไรทำไมมันใหญ่มันเท่ขนาดนี้แต่มันกลับเข้ากันกับตัวรถครับความกว้างของตัวถังเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถออกตัวได้อย่างมั่นใจครับยังช่วยในการกันลมจากทางด้านหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ชิวหน้าขนาดใหญ่พร้อมแผ่นบังลมใสครับต้องบอกเลยว่าเพิ่มให้สมรรถนะผู้ขับขี่ช่วยป้องกันสิ่งที่จะเข้ามาทางด้านหน้าได้เป็นอย่างดีครับ และต้องบอกเลยครับเจ้า BMW R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ เนี่ยครับได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แบบ Matrix ครับพร้อมไฟส่องสว่างในกลางวันครับและไฟเสริมครับบอกเลยว่าเท่มากๆตรงนี้เลยในรูปแบบรูปทรงเหลี่ยมบางเฉียบเลยครับเป็นไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ติดตั้งมาบริเวณ handguard ตรงนี้นี่นะ แล้วก็ตัวรถเข้ากับดีไซน์ช่วงถังก็มีไฟตรงนี้มีมาให้ครับผม มาสรุปอย่างง่ายๆเลยจากที่ตาเนื้อตาเห็นครับ อย่างเจ้าปกติเนี่ย อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส ที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับ จะเห็นได้ความตัวรถมีความเพียวกว่าค่อนข้างเยอะ เมื่อขึ้นไปนั่งนี่ เห็นไหม มันจะกระชับดีซึ่งเป็น signature เรารู้จักกันอยู่แล้ว ความเพียวของตัวรถ ความ balance ที่ดีตัวรถก็ให้จังหวะท่วงท่าอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราไปดูว่าเจ้า จี เอส เอ เนี่ยรูปร่างหน้าตาอย่างรถถังอ่ะมันจะให้ความแตกต่างในการนั่งเป็นอย่างไรบ้างนะ มาแล้วเราไปดูกันบึ้มพอเป็น อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ Adventure ตัวนี้เป็นไง อย่างแรกเลยเห็นไหมไซส์ไซส์ของมันคือถังน้ำมันขนาด สามสิบ ลิตรเนี่ยที่เขาได้รับการออกแบบใหม่ในการเดินทางได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย เป็นอย่างไรนี่ พอขึ้นมานั่งคล่อมปั๊บ เฮ้ย ผมก็รู้สึกว่ามันบวมหนาขึ้นมาตรงนี้นะ แต่ก็มันไม่ได้รู้สึกให้ความเทอะทะสักเท่าไหร่อ่ะ เออว่ะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะ แต่มันมีความบวมหนาขึ้นมาตรงนี้แหละ พอจากตรงเนี้ย แต่ก็ดูกระชับดูมั่นใจดีนะ เอามาสรุปสาระสำคัญของเจ้า จี เอส เอ กันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เนี่ยตัวรถเขามีมาเป็นเพิ่มขายเป็นออปชั่นนะ สีรุ่นย่อยด้วยกันครับ ได้แก่เจ้าสี Triple Black ที่เป็นเกียร์ธรรมดา สี จี เอส Trophy ที่เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ที่เป็นออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า ครับ Curriculum ที่เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ออปชั่น เจ็ดหนึ่งเก้า เอ เอส เอ ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ ถามว่า เอ เอส เอ เป็นเกียร์อัตโนมัติเป็นอย่างไร นี่ไง ก็คือเจ้าคันนี้ เห็นไหม มันไม่ได้มีคลัตช์มาให้ อันนี้คือดูง่ายๆเลยนะ ฝั่งซ้ายตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีนี่ เขียนว่าเขียนว่าออปชั่นเจ็ดหนึ่งเก้า บอกอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกสีหนึ่ง ถ้าคุณมาในงานก็จะมีให้ดูเช่นเดียวกันที่เป็นเกียร์ manual ก็คือคันนั้นสีเทา คันนั้นเลยสีดำ อ่า นี่ก็คือความแตกต่างง่ายๆของเจ้า BMW R หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ ครับ แน่นอนครับตัวรถครับเขามีราคาประมาณการในการเปิดตัวนะ ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ ทาง BMW แจ้งว่าครับราคาของ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส เอ Adventure ครับ อยู่ที่ระหว่าง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทครับ ถึงระหว่าง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทครับ ซึ่งแน่นอนว่าเร็วๆนี้ก็คงจะได้รับการ confirm และเปิดตัวราคามาอย่างชัดเจนว่าเป็นอย่างไรนะ แต่ว่าตั้งแต่ข่าวออกมาเนี่ยทุกคนอยากจะมาลองนั่งลองคร่อมและเห็นตัวมันเป็นถามผมว่าผมมองว่ามันใหญ่บึกบึนแต่มันไม่ได้ดูเทอะทะนะสำหรับเจ้า จี เอส เอ คันนี้เอออยากจะลองเอาไปขี่บนถนนเหมือนกันครับ แน่นอนใครอยากดูเจ้ารถ BMW จี เอส เอ รวมไปถึงรุ่นอื่นๆในบูธ BMW สามารถมาดูได้ภายในงานมอเตอร์โชว์นะสำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เราไปดูคันอื่นกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไปแล้วครับ โหเท่เหลือเกิน